พ่อ
นั่น
พ่อจ๋า ลาหักพ่อเด้อ
จังไดแกที่ไปบอกฮักพ่อพ่อเมื่อกับผัวแม่ไม่รู้
พี่แม่
ไม่หยัง
ลาอยากเล่นหำพ่อ
ต่างบ้านต่างเยี่ยงเขาหลายเนาะ
หำพ่อใหญ่ ยาวนี่ลูกแก้วพ่อ
มันบ่แม่นลูกแก้ว
หยัง
พอมึงฝังมุก อันนี้ก็เป็นบ้าให้ลูกเรียนตี
พี่พ่อ พี่พ่อเอาแป้งใส่หำสิ
เอาคือรู้จักเลย
ปากพี่แม่นี่จะแป้ง
หากว่าเมื่อยังพาบ้านพาเมี่ยงบ่แม่นกูอยากอายคนพ่อแห้ง
เอากินกินแน่
ไม่หยัง
หำย่านตรงเลง
หำเมเมื่อกี้กูตัดพาพ่อแห้งเราไม่หยังอีกลูก ไปเอาอีกจักสองพันก่อน
เอา
ถูกหลายตายโลด
อีแม่
ไม่หยังอีก
แม่ยังจิบปากอีแม่นั่น
อีหยังอีกเอาออกให้ไม่หยังนี่เร็วๆ
โอ้ ยเจ้าแม่ เฮ้ยหมอย
หามละ
อีแม่เป็นยัง
หมอยกับหมอยออกมึงตัว มาเร็วๆ
อีแม่
แม่ป้า
สวย
อีแม่
ไม่หยัง
ลาลาย่านจัด
สัสดี
จัดสีดี
สัตสัสดี
จัดสีดี
สัสดี
จัดสีดี
มึงสิสีดีแค่ไหนเดี๋ยวนี้
โอ้ยกูว่าถึงแล้วกูว่าจัดสีดีกูว่าได้ว่าจัดสีดีจัดสีดีกูว่าถึงแล้ว
เอาออกอีกจังหน่อยบ่แขว
เนี่ยยังเล่นเดียวนึง
มันออกแขวบ่มันไปสีดีกับสีดีไป โอ้โหพี่พี่
แม่
เนี่ย
เบียดเขาลงจากเขาแล้วโต
หลาตื่นจัด เขาเป็นยังมาแบบนี้ความผันค่ะ
มาพรผัน
ครับ
ได้จักปีแล้ว
เจ็ดสิบค่ะ
เอาป่า
กันเจ็ดสิบจะสมาพรผัน
เอาไปใส่
เมมอยู่วัดผุนไป
ไปแล้วค่ะพ่อแม่มู
เอาขันบ่มีหมูก็บ่จูงแขนเอาแม่มึงเข้าไปเป็นหมูเลย
เป็นบ้าจี
ที่แม่จวงบ่ไปแล้วดังแข็ง
แม่ที่พ่อแม่จูงควายได้ดิ อีกกระได
ลูกได้เจ็ดสิบ
ครับ
พ่อได้จักปี
ยี่สิบเอ็ดค่ะ
แต่กูถามเนี่ยพ่อกับเมียพ่อกับเมียสู้เสื้อกันใส่วันไหน
ไว้มันบ่แม่แก่สันพ่ออีนี่มันมรณภาพแต่มือมันประสูติผู้เด้
นี่
แต่ว่าอันนี้ผัวไม่หนูได้นี่
บ่ รอเนาะ
ได้ผัวเด็กน้อย
จะอ่อนนี้
คนที่หาได้นี่
เอาปากขึ้นได้หลายแท้
ผัวใดกระตายผัวนั้น มันซ่อน เอาพวกนี้พยานตาย ว่าตายง่ายดอกหัวก็ได้สองปีนึงเท่า ว่าต้องยาก
เมื่อวันศิลลาเขาไปนอนเล่นในท้องอีแม่อีพ่อเฮ็ดผีหลอกเขาไปหลอกลาหัวแดงจึ้งครึ่งจึ้งครึ่งเขาไปละตอนเงา ลาย่านผีหลอกลากำข้อผีหลอกผีหลอก
ห้า
ใช่ลาผีหลอกตายเลย
กูว่าเป็นเบ้าเลี้ยงหยัง มึงบอกกูจักพ่อสีแม่มึงจือ
โอ้ยอีแม่หำตรง ถ้าเยี่ยมเดียวกันเป็นหยังคือสีกัน
เอา อีปอบเอ้ยเสียงเงี้ยเดียวกันว่าสีกันมึงสิบ่ย่างสีอ้อมบ้านพุ่นจือ เพราะกะว่ากูเป็นแม่เลี้ยงบ้านต้นเนาะ
ผ่อนผันด้วยครับ
มา
ไป
มาถ่ายอยุพี่เขาจะจัดการให้เลี้ยงพรผัน
บ่เป็นทหารแมันบ่
ครับย่าน
ไปนั่งอยู่พุ่น
โอ้ย
ลูกกูมาโซค่ะเถอะ มาพ่อไปวัดดีทัศดี
ครับสวัสดีครับ
เอออันนี้ผัวหนูเด้อ
จ้า จ้า
ตากในเด้อค่ะ
จ้าจ้าจ้า
ไม่อย่างเทศยังที่อวนนิ้วจี พ่อ พ่อ จะแม่จะเป็นนางล่อดานนันนะพ่อยืนอยู่น้ำเพลินเด้อบ่ต้องยานดอกมีพระอยู่
นี่เห็นมามาคันเรียกทหารในตรงโอ๊กผายไล่พึ่งแบบนี้เลยป่ะนี่ค่อยสมชาติชาติชาติตีนี่โอ๊กผายไล่พึ่งหนาเอิกแน่นแน่นเต็มเต็มหน้าท้อง
กามไงกามไง
อันผัวหนูด้วยน่ะ
ก็เต็มเต็ม จ้า
จ้า
นี่นี่นี่เนี่ยหน้าท้องก็เต็มเต็มเป้าก็ต้องเป็นเป้านี่นะเอิกแน่นแน่นนะสินี่นี่ของแท้นี่นี่
กามมาบอกกัน
ผัวนางเนี่ย
เอ้ ย อีปอบเป็นบักอ้างผัวพันนี่
อยากจะคนโมโหพกไป
ถ้าอยู่นี่จะเข้าเดินประธานในเบิร์ดเดย์เอาให้หนุ่มได้เวลาประจำการเร็ว
เออ
ถ้ามาพรผันจะสี่เหลี่ยมถ้ามันเห็นผู้ชายห่านี่
โอ้ย
มานางลง
โอ้ยน้อง
พลทหารทั้งหมดแถวตรงกลับหลังหัน
กลับหลังหันเห็นอย่าง
ตรวจแผ่นหลังให้เรียบร้อย
โอ้
ว่าแผ่นหลังทหารแต่ละคนเนี่ยมันจะเดินเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ผายไรพึ่งเนี่ยเออนี่ได้ดีอันนี้ก็ได้นะ อันนี้ก็ได้เนี่ย
จอ กรุณาจะซุ่มใส่จอทอ
แม่มึงเกี่ยวเอาหนามาคันเรียกทหารไม่ได้ให้เอาดากมา กูเคยเห็นแตหนาขอบฟ้า มาหอดสีชมพูกูหอดเห็นดากขอบฟ้าปะเนี่ย
โอ้ยสัก
นี่หยัง
ตาบอกนี่คือปีลูกศิษย์เอ็นใหม่แท้
มุย
เย็นเย็น
มุยเหี่ยวแม่มุยมันเย็นแล้วแม่
โอ้แต่ทีเดียว
พลทหารทั้งหมดแถวตรงกลับหลังหัน พลทหารทั้งหมดแถวตรงถอดเสื้อให้หมด
ก็จะได้ถอดเสียบาทเลย
ก็ต้องถอดเสื้อตรวจสภาพร่างกายว่าร่างกายครบสามสิบสองส่วนบ่
โอ้
มีบาดแผลบ่
นี่
มีแผลเป็นบ่
อ่า
ตลอดปอกเปลือกบ่
ต้องเอาซุ้มที่ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง
แอนถอดออกลูกหลานถอดออก
ซุ้มแขนบิดแขนเบี้ยวแขนจงหรือว่าเอานิ้วขาดนิ้วกุดนี่ก็ว่าเอา
แอน
เอาตัวซุ้มแข็งแรงไปฝึกฝึกแล้วส่งตัวไปรับใช้ชาติเลย
เดือดต้อง
อ๋อ
สิมาขอรอคะแนนรับรับแดงแดงบ้าบ้าบ่บอกบ่ บัวนี่ก็บ่เอาเด้
เออ
ต้องก็ต้องบึกบืน
อ่ะ
เอออกผายไล่พึ่ง เอ็มนุ่นแน่ เต็มเหนียว พักแต่มันแน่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 นอน ว้าว อีแหงฟอนอ้อมมึง มึงใส่มาหาแม่มึงสิแห่ห่าง
คิดหอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวขึ้นไหม เขาเอิ้นน้องว่านางไอ้
นั่งไอติดตีน
ถีบไอเฮ็ดหยังอ่ะ
สินักไอแม่มันยังหนาคือคุณรู้นักวัน มานี่
อยากว่าอย่างกับว่า
ลุกขึ้นมา ไปมาเขาเรียกทหารบลอกเพลงไว้ไว้อีหามเอ้ย กระเทยบ้านไหนละมึงก็ใช้เสียได้สองสั้นดีแท้
ต้มชีเต่าเนาะ
นี่รอดเข่งสลาเขาบอกกระเทยกับโกมนี่ไป
แม่บนบังไฟ
กูบอกแล้วมึงจะร้องเพลงนั่งไงมาติดตีนมึงต้องร้องเพลงมันด่าฉันลุด
ตรวจสภาพร่างกายให้เรียบร้อยไหนดูสิเออนี่นี่เนี่ยไว้คนเอาบอกปอบนี่มันก็ได้ลงอยู่
ก็เป็นมันหูจัก
อุ้ยมีรูด้วย
เสียสิ
เฮ้ยนม โอ้ยบอกพลทหารบ้านน้องแดง
ปากคานี่เฮ็ดท่านี่แหละมันคือโค้งไก่เน่าเถอะพวก
เว้นบักปอบนี่ก็อยากกินเขียดตากแห้งให้ โอ้ย ไอ้หิวปูป่า
ว้า
ว้าย นี่นี่นี่
ขาวจั๊วเลย
นี่นี่นี่จังสีละนี่นี่หุ่นแบบนี้ละแม่
หัวเจ้า
หัวนมหัวนมหัวนมสีชมพู
จ้อง นี่นมเป็นนมนี่นะ
ผัวกูเด้อ
มึงมาเปลี่ยนเสียงแต่ยี่ผ้า นี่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 โอ้ผ่ายได้พึ่งแบบนี้ว้าย
ไปใช้อีกแล้วอีปอบอีกกระดา
ลูกสาวเจ้าจะบวช อ้าวจะบวช
โอ้ยอีโคกคิงคอง กูเบิดคำสีว่าหมาสีแม่เมื่อ
เอา บ่กัดหูมึงที
กูด่ามือ
เอากูคือบ่เชีย
ครับกูสิพาไปเครียดมาก ว่าศูนย์ให้เถอะ ที่ดอกทัตตะวันห่าง
เตรียมจับใบดำใบแดงคนที่หนึ่งเริ่มจับดีๆเออ เปิด
ใบแดง
แดง ลง
ประเดี๋ยวจะพูด เพิ่งออกการเป็นลูกลาไปแดกกับเป็นลูกเอาไม่ยังวันนี้ เศร้าควันเศร้าเศร้าผักเศร้าพี่
ไม่เอา
รัศดีก็ได้แกงหีเหม็นเถอะ
น้ำบ่เงียบวัน
อาคนที่สองจก
ปกติขึ้นก็หมอง
จกเลย
มาปิดตะตีนเดือด สะบัดสะบิ้งผู้ยิ่งตัวเล็กๆ
กูให้โจกไปดำไปแดงไม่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 ให้โจกอีสัสดี
บอกกระโจกมาเบิ่งหน้ากัน
ใบแดง
แดง เอาเขียนแล้วบัดนี้
โอ้กูยากนะบอกปอบนี่
โอ้ย ยิ้มเชิม
หัวสะอุกสะอุย
ยิ้มเป็น อารมณ์ดีนะ อืมให้กูน้ำจะโบกนี่ละ
เมมึง
นิสัยไม่ใช่กินโทรหามึงตี
ชื่อเรียกแขนเห็นไหม ใบดำ
ดำ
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 ดำหมดเลย
นี่
เมมึงบ่ได้ซ้ำ
มาได้
โจกโจกลงไปจะได้ โจกไปดำไปแดงไม่ให้มาให้ไปโจกของเจ้าของ เปิดเปิด
ใบแดง
แดง โจกดีๆ
ไปแดงนี่จะบอกรอ
ก็เลือกหาพ่อแก้วแม่แก้ว
บ้านโน้นตะกะแตน
ๆบอกนี่กระแดง อ้าว
เอา
มึงจะได้จะไปบวชในสัสดีบัดนี้ นมัสการแจมแจม
นิมนต์เจ้าค่ะหลวงปู่
เจริญพรญาติโยมว้าว
ไปปฏิบัติธรรมอยู่แถววัดหลวงครูบาไก่
นี่ มึงสิมาปฏิบัติธรรมแม่มึงอย่างงามนี่
เออไปเมี่ยงไปนั่ง
แม่มึงเสียเสียงก็บอกเลยสัตว์ไปแล้ว
โอ้ย
จับ
กูเห็นหัวสัตว์ดีแล้วกูเลี้ยตัวเห่าเลยเนาะ
เอา
มันว่าท่านได้จับอยู่ค่ะ
มึงบ่ มึงบ่ได้โจกดิ โจก
ไปแดง
แดง
เออมันได้แดง
เปิดโอ้ยแม่จับ
ตาจะเด้อใบพันเด้อ
ไปพันแมงจะด้วยจับใบดำใบแดง
โอ้ยเท่าปานนี้แล้วจักสิว่าจับไปทำใบแดงแล้วโมเห็นหยัง
โอ้ยอยากที่ทหาร
อยากติดตามหยังคือบอกลูกเอาเมียอยู่บ้าน
อุ้ยเอาลูกเอาเมียมันตกนรกตัว
คือว่าจักสั้น
ที่ทหารน่ะมันรับใช้ชาติแค่สองปี
เออ
แต่รับใช้หีตลอดชีวิต
เปิด
ใบดำไปไปกลับบ้านไปรับใช้หีต่อไป
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะซัดผัวกูตะนั่นซัดซัดซัด
ไม่หยัง
ซัด ปักซัด คนเมมอย่างคือลิงยอมสีเถอะ เบิ่งท่านี่กูว่าเป็นมาน้ำป่วย สัตว์ค่ะ สัตว์ค่ะ สัตว์เป็นอย่างคือบวช ใบดำจักบาทค่ะ เดี๋ยว
ฉันบ่รับสินบน
เอาใจเดี๋ยวนี้เลยเด้ค่ะ
กระสร้างฉันบ่รับใต้โต๊ะ
ใจหลายพันแพงซ้ำแม่
กระสร้างแล้วแต่บุญแต่กรรมโจก
พ่อ พ่อใบดำเด้อพ่อ
ใบแดง
ว่าแล้วบักไหนรอรอมันคัดเขากลุ่มเบิด บักพี่บ้าเสียสินกรรมคือว่าเป็นกรรมมิตรใบดำ พังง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 ัง พังงังงัง ก็ต้องไกลกันสองปีปุ่นได้พ่อ เดี๋ยวเขาจะขยันมาเยี่ยมนะพ่อนะ มึงอย่าเบาสาวใหม่เด้อ
พ่อ
พ่อกูสั่งพอมึงซะ
พ่อถือทหาร หลักคุสีสีไผ่บัดนี้
บอกว่ามีอย่างว่ามีแนวเนาะ
พ่อ รักนะเด็กโง่
ดิมา สั่ง
พลทหารทั้งหมดแถวตรงแถวตรงซ้ายหัน
เมื่อบ้าน
ว้าว ซ้ายข้างหนูพี่เมพี่ ซ้ายแถวตรง ซ้ายหันไป